สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองพิจารณาบทสนทนาหนึ่งนะคะ เป็นเอ่อบทสนทนาตอนเช้าระหว่างแม่กับลูก จากเรื่องอาหารเช้าแสนสุขของแม่ลูกค่ะ
ครับผม
ฉากในครัวธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าพอมาดูรายละเอียดแล้ว อืม มีอะไรให้เราคุยกันเยอะเลย เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดแก่นออกมา ว่าปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
น่าสนใจครับ
เริ่มต้นเรื่องมาก็บรรยากาศดีเลยค่ะ เช้าเช้าๆสดใส ลูกสาวก็ทักทายแม่แล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง ตื่นเต้นเลยนะคะ
ครับ
Good morning, sweetie. Did you sleep well? สวัสดีตอนเช้าจ้ะลูก นอนหลับสบายไหม Good morning, Mommy. Yes, I slept very well. I had a funny dream. สวัสดีค่ะแม่ หนูนอนหลับสบายมากเลย หนูฝันตลกด้วยนะ Oh, really? What did you dream about? จริงเหรอ หนูฝันว่าอะไรล่ะ I dreamed that I was flying on a big, colorful bird. หนูฝันว่าหนูบินอยู่บนหลังนกตัวใหญ่หลากสีเลย Wow, that sounds amazing. Where did you fly to? ว้าว ฟังดูน่าทึ่งมาก หนูบินไปที่ไหนเหรอ I flew over a rainbow and saw lots of beautiful flowers. หนูบินผ่านสายรุ้ง แล้วก็เห็นดอกไม้สวยๆ เต็มไปหมดเลย That's wonderful. Maybe one day we can visit a flower garden together. นั่นยอดมากเลย วันหนึ่งเราคงจะไปเที่ยวสวนดอกไม้ด้วยกันนะ Yes, I would love that. What are you making for breakfast, Mommy? ใช่เลย หนูอยากไปมากเลย แม่กำลังทำอะไรเป็นอาหารเช้าคะ Today, I'm making pancakes and eggs. Would you like some fruit too? วันนี้แม่ทำแพนเค้กกับไข่จ้ะ หนูอยากกินผลไม้ด้วยไหม Yes, please. Can I have some strawberries? อยากกิน ขอเป็นสตรอเบอรี่นะคะ Of course. Strawberries are your favorite. Can you help me set the table? ได้เลย สตรอเบอรี่เป็นของโปรดของหนูนี่นา ช่วยแม่จัดโต๊ะได้ไหม Sure. I can put the plates and forks on the table. ได้เลย หนูจะเอาจานกับส้อมไปวางบนโต๊ะนะ Thank you, sweetheart. You are such a good helper. ขอบคุณมากจ้ะคนเก่ง หนูเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมเลย Mommy, can I pour the juice? แม่ หนูรินน้ำผลไม้ได้ไหม Yes, but be careful. Hold the bottle with both hands. ได้จ้ะ แต่ระวังหน่อยนะ จับขวดด้วยสองมือนะลูก Okay, I will. Look, Mommy, I did it. ค่ะ หนูจะระวัง ดูสิแม่ หนูทำได้แล้ว Great job. I'm proud of you. เก่งมากเลย แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ Thank you, Mommy. I like helping you in the morning.
ขอบคุณค่ะแม่ หนูชอบช่วยแม่ตอนเช้าแบบนี้จัง I love spending time with you too. Now, let's eat our breakfast together. แม่ก็ชอบใช้เวลากับหนูเหมือนกันนะ เอาล่ะ กินข้าวเช้ากันเถอะ Yay, pancakes! After breakfast, don't forget to brush your teeth and get ready for school. กินข้าวเสร็จแล้ว อย่าลืมแปรงฟัน และเตรียมตัวไปโรงเรียนนะจ๊ะ I won't forget. Can you help me tie my shoes later? หนูไม่ลืมแน่ๆ แม่ช่วยผูกเชือกรองเท้าให้หนูทีนะ Of course I can. Now, let's enjoy our breakfast. ได้จ้ะ เดี๋ยวแม่ช่วย ตอนนี้มากินข้าวให้อร่อยกันเถอะ Thank you, Mommy. I love you. ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่นะ I love you too, sweetie. แม่ก็รักหนูเหมือนกันจ้า คนดีของแม่
เล่าว่าไงนะครับ
เล่าว่าฝันว่าได้ขี่นกตัวใหญ่สีสวยมาก บินข้ามสายรุ้งไปเลย แล้วก็ไปเจอทุ่งดอกไม้สวยๆ เต็มไปหมด
โอ้โห จินตนาการดีมากเลยนะเด็กคนนี้
ใช่ค่ะ แล้วแม่ตอบสนองยังไงคะตรงนี้
นี่แหละครับ จุดที่ผมว่าเออ น่าสนใจมาก แม่เขาไม่ได้แค่ฟังผ่านๆนะครับ แต่แบบมีการตอบรับที่เอ่อเรียกว่าใส่ใจจริงๆ
ค่ะ ใช่ยังไงคะ
ก็มีถาม โอ้จริงเหรอ แสดงความสนใจ แล้วก็ชม ว้าว ฟังดูน่าทึ่งจัง อันนี้คือการยอมรับจินตนาการเขา
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการเชื่อมโยงความฝันกับความเป็นจริง แบบนุ่มนวลมาก บอกว่าบางทีวันหนึ่งเราอาจจะไปเที่ยวสวนดอกไม้ด้วยกัน
อ๋อ เหมือนดึงจากฝันมาสู่สิ่งที่เป็นไปได้จริง
ใช่ครับ เป็นการเปิดรับโลกของเด็ก แล้วก็สร้างความหวังเล็ก ๆ ให้กับกิจกรรมที่จะทำร่วมกันจริง ๆ ได้ เป็นสะพานเชื่อมที่ดีมากครับ
ๆ ละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ แล้วบทสนทนาก็ไปต่อที่อาหารเช้า มีแพนเค้กมีไข่
ครับผม
แล้วลูกก็เหมือนนึกขึ้นได้ ขอสตรอเบอรี่ของโปรดแม่ก็จัดให้เลยทันที อันนี้ก็ดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ แต่ก็
แต่มันแสดงความใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ความชอบส่วนตัวของลูกแม่จำได้แล้วก็ตอบสนองให้
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการเออสอนเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แทรกเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเลย คือมันเป็นการสอนทักษะหรือมอบหมายความรับผิดชอบแบบเนียนๆไปกับบทสนทนา
อย่างตอนที่แม่ขอให้ช่วยจัดโต๊ะ
ครับ ช่วยแม่จัดโต๊ะได้ไหม หรือตอนที่ลูกจะรินน้ำผลไม้แม่ก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ให้คำแนะนำระวังนะลูก จับขวดด้วยมือทั้งสองข้าง
อืม อืม
มันไม่ใช่แค่สำนาน แต่มันคือการให้โอกาส ให้เด็กรู้สึกว่า เออ เขาทำได้นะ เขาช่วยได้ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปในตัว
เหมือนสร้างความรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ มีส่วนร่วม
ถูกต้องครับ เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า นั่งร้าน หรือ scaffolding ค่อยๆ ให้เขาพัฒนาความรับผิดชอบขึ้นไปทีละขั้น
และลูกก็ดูกระตือรือร้นมากนะคะ ตอบได้เลยค่ะ หนูชอบช่วยแม่ตอนเช้าค่ะ
ครับผม
และคำชมของแม่ก็น่าสนใจ ขอบใจนะจ๊ะหนูนี่เป็นผู้ช่วยที่ดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชมว่าเก่งเฉย
ใช่ครับ การชมที่เจาะจงแบบนี้ มันมันมีพลังมากกว่าคำชมลอยๆ นะ
ๆ อือหือ
เพราะมันทำให้เด็กรับรู้ได้ชัดเจนเลยว่า พฤติกรรมแบบไหนที่แม่เห็นคุณค่าที่แม่ชอบ มันช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง หรือที่เรียกว่า self efficacy
ค่ะ
แต่ก็ต้องสมดุลนะครับ ชมมากไปหรือไม่จริงใจ อันนั้นก็อาจจะไม่ดี แต่ในบริบทนี้คือมันพอดีมาก อบอุ่นมาก
นอกจากเรื่องช่วยงานเรื่องอาหารแล้วเออบรรยากาศโดยรวมมันอบอวลด้วยความรักมาก ๆ เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ
มีทั้งที่แม่บอกว่าแม่ก็ชอบใช้เวลากับหนูเหมือนกัน แล้วก็มีการบอกรักกันตรงๆเลย หนูรักแม่ค่ะ แม่ก็รักหนูจ้า
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องความผูกพันที่มั่นคง หรือ secure attachment
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีเลย การแสดงความรักสม่ำเสมอ การใช้เวลาร่วมกันแบบมีคุณภาพจริง ๆ มันเหมือนการเติมน้ำมันให้ความสัมพันธ์นี้เรื่อย
อืม เหมือนการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้มันสะสมไปเรื่อย
ๆ ใช่ครับคำพูดการกระทำพวกนี้เหมือนการยื่นไมตรีทางอารมณ์ให้กัน แล้วอีกฝ่ายก็ตอบรับ มันก็ช่วยถักทอสายใยให้แน่นขึ้น
ๆ มีอีกอย่างที่สังเกตเห็นค่ะ คือวิธีที่แม่เขาเอาเรื่องกิจวัตรประจำวัน อย่างแปรงฟัน เตรียมตัวไปโรงเรียนหรือผูกเชือกรองเท้าเนี่ย เข้ามาในบทสนทนาแบบเนียนมาก
ครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ดีเลยนะ
ไม่รู้สึกเหมือนโดนสั่งหรือโดนจ้ำจี้จ้ำไชเลยค่ะ
ใช่แทนที่จะเป็นคำสั่งตรงๆ ซึ่งบางทีเด็กเอาจะต่อต้านได้ การที่เอาเรื่องพวกนี้แทรกไปในบทสนทนาที่บรรยากาศดีๆ อุ่นๆ อยู่แล้วเนี่ย มันทำให้เด็กรู้สึกว่าเออ มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่รื่นรมย์กับแม่
อ๋อ ลดแรงเสียดทานลง
ครับลดแรงเสียดทานแล้วก็ปลูกฝังวินัยไปในตัวแบบอ่อนโยนทำให้เขาอยากทำมากกว่ารู้สึกว่าถูกบังคับ
พอเราเอาองค์ประกอบทั้งหมดนี้มาต่อกัน ทั้งความอบอุ่น การสื่อสารเชิงบวก การสอน การแสดงความรัก มันก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ถ้ามองในภาพรวมมันมีความหมายยังไงบ้างคะ
คือสิ่งที่น่าสนใจในบทสนทนานี้มันไม่ใช่แค่ฉากอาหารเช้าธรรมดาธรรมดาที่น่ารักนะครับ แต่มันเป็นเหมือนภาพจำลองย่อส่วนของการเลี้ยงดูที่เอ่อใส่ใจในรายละเอียดทางอารมณ์และสังคมมากๆ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย ตั้งแต่การฟังความฝัน การให้ช่วยงานเล็กๆ การชม การบอกรักเนี่ยล้วนเป็นส่วนประกอบที่ค่อยๆ หล่อหลอมตัวตน ทักษะสังคม ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยให้เด็ก
อืม
วิธีที่ช่วงเวลาแสนธรรมดาแบบนี้กลายเป็นโอกาสทองในการสร้างสายสัมพันธ์ และก็การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งได้ เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญจริง
ฟังแล้วก็น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ ที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาในแต่ละวันเนี่ย ถ้ามันเต็มไปด้วยความใส่ใจ ความรู้สึกดี ๆ อย่างสม่ำเสมอ
ๆ ครับ
มันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำที่ดี แต่มันกำลังสร้างฐานรากทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งมากๆ ให้คนคนหนึ่งเติบโตขึ้นไปอย่างมั่นคง คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะนำเอาพลังของปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ แต่มีความหมายเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง